แต่ตัวเองตกล่องก็ชอบ โอเคนะคะ พนมมือกลางอก
ไม่ถ้าอาจารย์จะหนีอาจารย์อยู่ตรงนั้นก็ได้
ค่ะ พนมมือกลางอก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ โอ วันเดกูนัมสรนังวันเด
วันเดกูนังจรนังวันเด
สังสสิตาวามาสุขาวโมเท
สังสสิตาวามาสุขาวโมเท
เยเสเยเสชังสสิกายมาเน
เยเสเยเสสังสสิกายมาเน
สัมสารหาลาหาลาโมหาชันติ
สันสาหาราหาราโมหชันติ
อาปาปุบูชาการัง
อาปาปูชาการัง
ชังสัจจกราสิธารินัง
สังสจักราสิธารินัง
สาหัสศิลสัมเสตัม
สาหัสสิสังเสตัง
ปรณมามีปตัญจริน
ปนมามิปตัญจลิง
โอ วางแขนข้างลำตัว สุริยะนมัสการเอง หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกทลาลมลงมา วางมือไว้ที่พื้น และวางหน้าผากชิด หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกจำแม่น จตุลังคะ หายใจเข้า สุนัขแรง หายใจออก สุนัขแรง ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้ามองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิตไปเท้าจำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออก วาง หน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกจำแบก จตุลังคะ หายใจเข้า สุนัขแรง หายใจออก สุนัขแรง ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้ามองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือจิกไปเท้าจ้ำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดขา หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกวางหน้าผากชิดขา หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจำแบก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิกไปเท้าจ้ำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกวางแขนข้างลำตัว Second one หายใจเข้างอเข่า วาดมือพนมสูง หายใจออก วาง หน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจำแบก จตุลังคะ หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก หายใจเข้ายกขาขวามาไว้ด้านหน้าระหว่างมือ พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิระพัตตาอาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลังคะ หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก หายใจเข้ายกขาซ้ายมาไว้ด้านหน้าระหว่างมือพร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิระพัตตาอาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลังคะ หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับ4และ5มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิกไปเท้าจ้ำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้างอเข่าวาดมือพนมสูง หายใจออกวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้างอเข่า วาดมือพนมสูง หายใจออก วาง หน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจำแบ็ค จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแรก หายใจออก สุนัขแรก หายใจเข้ายกขาขวาไปไว้ด้านหน้าระหว่างมือพร้อมดันลำตัวขึ้น สุวิระพัตตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแรก หายใจออก สุนัขแรก หายใจเข้ายกขาซ้ายมาไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สุวิระพัตตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแรก หายใจออก สุนัขแรก ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้ามองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือจิกไปเท้าจ้ำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้างอเข่า วาดมือพนมสูง หายใจออก วางแขนข้างลำตัวลาด หายใจเข้างอเข่า วาดมือพนมสูง หายใจออก วาง หน้าผากชิดเข่า หายใจเข้า ยืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจำแบ๊ก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแรก หายใจออก สุนัขแรก หายใจเข้ายกขาขวามาไว้ด้านหน้าระหว่างมือ พร้อมดันลำตัวขึ้น สุวิรพัตตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแรก หายใจออก สุนัขแรก หายใจเข้ายกขาซ้ายมาไว้ด้านหน้าระหว่างมือ พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิรัตตาอาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแรก หายใจออก สุนัขแรก ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้ามองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิกไปเท้าจ้ำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออก วางหน้าผากเฉินเข่า หายใจเข้างอเข่า วาดมือพนมสูง หายใจออกวางแขนข้างลำตัวเทกเบกค่ะ